โอ้ยครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับแล้ววันนี้พี่ก็จะมาเล่น Minecraft ในโหมดของ Hardcore นะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลากดเลยโอเคเดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่โรคมาแล้วนะครับผมโอเคครับตอนนี้ก็รอโหลด map สักครู่หนึ่งนะครับตอนนี้ก็ได้มาแล้วนะครับพี่ขอขุดไม้ก่อนเลยเพราะว่าอันนี้คือต้องจริงจังนะครับเราต้องจริงจังหน่อยนะครับนี่ไป Minecraft Hardcore Mode นะครับก็อาจจะมีคนงงนะครับว่าทำไมเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดแล้วก็มาเล่น Hardcore นะครับไม่งงเหรอก็ยังไงดีก็อยากรู้เหมือนกันนะครับว่า Hardcore มันจะสักขนาดไหนนะฮะอันนั้นก็จะเป็นในโหมดของส่วนในไอที่เราเล่นนะครับเป็น Minecraft เอาชีวิตรอดมันก็จะเป็นการเรียนรู้ของพี่ละกันนะครับเป็นเอาไว้เป็น map ไว้เล่นเรียนรู้ของพี่ละกันนะส่วนอันนี้เราก็จะเล่นแบบจริงจังกันเลยนะครับแต่ไม่ค่อยจริงจังเท่าไหร่เพราะพี่มันทำไม่ค่อยจริงจังเอ้ย ขอให้อย่าเพิ่งตายเถอะนะแบบโคตร fail นะถ้าเล่นแล้วตายโอเคตอนนี้เราก็ได้ไม้จริงๆแล้วถ้าเราเล่น hardcore mode นี้นะครับเราก็ไปไหนก็ไปเหอะนะครับไม่ต้องกลัวเอ้ยลืมจุดเกิดไม่ต้องกลัวลืมนะครับเพราะว่าโหมดนี้ตายแล้วตายเลยนะครับไม่มีอีกแล้วตายแล้ว map เข้าไม่ได้แล้วนะบอกเลยนะครับว่าอันนี้แบบเล่นจริงจังจริงๆนะครับแบบกะว่าแบบไม่อยากให้ตายนะครับอยากมีแบบ EP ต่อเรื่อยๆนะครับก็สำหรับใครที่อยากให้มี EP ต่อนะครับก็สามารถคอมเมนต์เพื่อให้กำลังใจพี่ได้นะครับแล้วในเร็วๆนี้นะครับพี่ก็จะมาเปิดกล้องนะครับจะมาเปิดกล้องให้ทุกคนดูนั่นเองนะครับคอมเมนต์ไว้หน่อยคอมเมนต์ไว้หน่อยอยากให้เปิดก็โอเคนี่จัดเลยตอนนี้ขอบ้านแบบนี้ก่อนเลยนะครับยังไงก็ต้องใช้นะฮะซึ่งหลายๆคนคงเป็นนะครับสร้างบ้านแบบนี้เขาเรียกไงสร้างแบบ เอารอดไปก่อนนะครับขอแบบใช้ชีวิตรอดไปก่อนในคืนนี้ทำที่ขุดก่อนนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาถ้าเราโดนซอมบี้กัดนี่คลิปนี้อาจจะไม่ได้ลงนะครับถ้าพี่ตายคลิปนี้ไม่ได้ลงนะครับบอกเลยนะครับ เน้นย้ำก่อนตอนนี้เราต้องคราฟประตูนะครับก็คราฟกล่องด้วยนะครับขอแทงมาอีกปึ๊บปึ๊บเราทำที่ขุดหินก่อนปึ๊บก็ดับหินนะครับปึ๊บโอเคเอ้ยเราได้ที่ขุดหินนะครับตอนนี้เราขุดหินเร็วแล้วขออย่าตายนะกันขอแค่นั้นแหละวางกล่องเก็บของไว้ก่อนเลยต้นเกมไม่มีอะไรนะครับคลิปนี้อาจจะไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับพี่จะทำเป็น EP ละประมาณ 15-20 นาทีแล้วกันเนี่ยขุดตอนนี้เราเจอถ่านนะครับโชคดีแบบดีเกินโชคดีโชคดีโชคดีนะฮะเป็นการเริ่มเกมที่ดีมากถ้าคลิปนี้ถึงสักประมาณ20วิวนะ20วิวพอ เปิดกล้องแม่งเลยโอเค ถึงมันจะหนักตัดต่อนิดนึงแต่มันก็นั่นแหละครับ ไม่เป็นไรนะพี่ทำได้นะ ตอนนี้เราได้ถ่านมาพอสมควรเลยนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่โชคดีนะครับตอนนี้เก๋ได้ถ่านมาเยอะเยอะอยู่ขอทำที่ขุดได้ขอทำเตาก่อนนะไม่รู้จะเผาอะไรเก็บไปก่อนทำคบเพลิงก่อนนะเก็บถ่านไว้ในตัวดีกว่านะครับเผื่อไม้ไม่พอนะครับปึ๊บไปเราจะขุดแบบลงไปข้างล่างเลยนะนี่ขอแบบขยายพื้นที่ห้องนะครับแคบๆอึดอัดนะครับจริงๆอยู่แบบ2บล็อกเท่าตัวเองอ่ะอึดอัดมากนะครับขอแบบเป็น3บล็อกแล้วกันนะครับนี่ขอสักประมาณนี้แล้วกันโอเคขอทำที่ขุดสัก2อันนะครับทำไว้เผื่อปึ๊บตอนนี้เราจะขุดลงข้างล่างลงขุดลงขุดลงจริงเราต้องไปหาอาหารข้างนอกก่อนนะครับไปเดี๋ยวเราไป มืดยังนะครับเราต้องทำ พื้นบ้านให้ดีๆเลยนะเผื่อว่าเรารีบวิ่งมาหรืออะไรนะฮะ จะได้หลบถูก เอ้ยลืมทำขวานขอทำขวานก่อนนะครับ ปึ๊บโอเคเราก็ได้ขวานมาแล้วนะครับเราจะต้องไปหาเนื้อสัตว์นะครับตอนนี้ขอทำอนุญาตทำ mark ไว้นะครับจะได้ไม่ลืมบ้านถ้าลืมบ้านของเรานี่แย่เลยนะครับปึ๊บ โอเค เมื่อกี้มันเห็นหมูนะครับหมูอยู่ไหนเนี่ย ตอนนี้เราใช้เบอร์รี่กินประทังชีวิตเราได้นะอย่าไปโดนต้นเบอร์รี่นะครับผมมันลดเลือดนะครับ ซึ่ง Minecraft เอาชีวิตรอด EP ที่แล้วนี่พี่เคล็ดเลยนะครับสามารถไปดูได้นะครับใน Minecraft เอาชีวิตรอด EP 1นะครับพยายามอย่าให้หลอดอาหารลดนะครับเพราะว่าเลือดมันจะไม่รีนะครับเลือดเราจะไม่รีเลยนะครับถ้าสมมติ ว่าอาหารของเรานะไม่เต็มพยายามวิ่งน้อยๆก่อนนะครับตอนนี้เราต้องหาเนื้อสัตว์แล้ว เจ็บ ไม่เจ็บเท่าไหร่ พอไปได้ไหม โอเคตอนนี้พอขึ้นได้อยู่ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราปักไฟไว้นะจะได้ไม่ลืม ปึ๊บ โอเคตอนนี้ขอไม้ก่อนนะครับ ไม่ต้องการเยอะนะครับแต่ตอนนี้ก็ต้องการนิดนึงนะครับ ปึ๊บ โอเคขุดไม่ได้แล้ว เราต้องไปหาเนื้อแล้วนะครับ ขออนุญาตเดินเป็นแนวตรงจากบ้านแล้วกันจะได้ไม่ลืม เป็นหลักแบบง่ายๆของผมเลยนะครับแต่ไม่รู้คนอื่นเล่นอย่างนี้หรือเปล่าแต่แบบผมเล่นอย่างนี้จริงๆนะ เดินเป็นแนวตรงนะครับ จะได้ไม่ค่อยลืมบ้านนะครับ เสียงดังมาก โอเคโอเคปรับแล้ว ได้เมล็ดข้าวนะครับ โอเคครับตอนนี้เรามีไก่นะครับมีเหมืองเจอเหล็กนะครับ โอเคขออนุญาตเจ้าไก่นะครับ ปึ๊บ เมื่อกี้เหมือนเห็นหมูนะครับ โอเคไหนๆก็ลงมาขุดเลยแล้วกัน hardcore นะครับบอกเลยนะครับทุกอย่างปรับสุดนะครับ ความยากระดับโหดเลยนะครับตายชีวิตเดียว เกมนี้มีชีวิตเดียวนะครับ ให้กำลังใจพี่ด้วยนะครับผม นะครับได้ยินเสียงหมูนะครับ แต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ โอเคตอนนี้เราเจอหมูเจอไก่นะครับ เลือดเรา รีได้อยู่นะครับตอนนี้ ขออนุญาตหมูนะครับ เดี๋ยวฉันจะเพาะพันธุ์เจ้าใหม่นะครับ โอเคขอโทษขอโทษโทษ เราจะเหลือไก่ไว้แล้วกัน ให้มันไว้ผสมพันธุ์นะครับหมูด้วยนะครับ ตอนนี้เห็นหมูเยอะนะครับเราก็จะ นี่นะครับ โอเคขออนุญาตไปบ้านเรานะครับ บ้านมาทางไหนวะ โอเคขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะครับ เห็นไหมครับถ้าเรากินพวกของที่มันไม่อิ่มนะครับ หลอดเลือดของเราจะลดหลอดอาหารของเราจะลดเร็วมากนะครับ ขออนุญาตปิ้งเนื้อละ ปึ๊บโอเคเราจะทำการขุดลงไปต่อนะครับ เผาเหล็กด้วยก็ได้นะเอาจริงๆเราได้เหล็กมา6ก้อนเลยเหรอ ได้อยู่คุ้มอยู่ เราได้ที่ขุดเหล็กแล้วครับ ขุดถ่านเลยตอนนี้ เจออะไรเราต้องเก็บโกยให้หมดนะครับ ขออนุญาตสักครู่นะครับผม ถ่านเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ขุดให้หมดเลยกัน ปักไฟนะเพื่อไม่ให้ซอมบี้เกิดนั่นเอง ได้เลเวลไปในตัวด้วยนะครับขุดถ่าน ถ้ำตะกี้เราเจอถ้ำแล้วนะครับ แต่เราจะลองขุด ในแนวนี้นะครับว่าเราจะเจอถ้ำหรือเปล่า อึ๊บ โอเคปิดรูเอ้ยเจอถ้ำอ่ะจริงอันนี้เจอถ้ำละ อันนี้เจอถ้ำละ อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริงเราเจอถ้ำแน่นอน ได้ยินเสียงเหมือนถ้ำแล้วนะครับ จะโชคดีเกินไปแล้ว ใช่ไหมเจอถ้ำไหม ขอขุดไปแนวตรงไปก่อนนะครับ ขอเจอถ้ำเถอะนะ จะได้ไม่ต้องไปไกลนะจะได้ไม่หลงบ้าน อึ๊บ จะเจอเนี่ยหรือคิดไปเองวะ คุณผู้ชมช่วยฟังด้วยนะครับว่ามีเสียงถ้ำแถวนี้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้ที่ขุดเราไป1อันแล้ว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ทีนี้มันจะยังไม่ค่อยมีอะไรนะอันนี้ บอกไว้ก่อนเลยนะครับสามารถข้ามได้นะครับ แต่อย่าปิดคลิปพี่นะครับ เพราะมันจะเป็นกำลังใจของพี่นะครับ ถ้าอยากให้กำลังใจพี่นะครับสามารถดู นะครับดูและไลค์ก็พอนะครับเพื่อเป็นกำลังใจพี่นะ ขอแค่นี้แหละครับไม่ขอเยอะนะครับ ไลค์ทำอะไรไม่ได้นะครับแต่มันชื่นใจนะฮะ มันชื่นใจคนทำคลิปอย่างพี่นะ ตอนนี้ก็ไม่เจอถ้ำนะไม่เจออะไรเลย ในแนวนี้อาจจะไม่เจออะไรนะครับ เอ้ยเอ้ยคุณผู้ชมคุณผู้ชมคุณผู้ชมได้ยินไหม ได้ยินเสียง skeleton ไหม อ่ะอะไร เหมือนจะอยู่แถวนี้นะครับ ตอนนี้ได้ยินเสียง skeleton แล้วนะ เราต้องลงไปอีกนะครับ นี่เริ่มได้ยิน ใกล้ขึ้นเรื่อยๆนะครับ เริ่มได้ยินเสียงใกล้ขึ้นนะครับ ปึ๊บ เอ้ยเริ่มใกล้ขึ้นนะครับเสียงเริ่มใกล้ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะครับ โอ้โหบอกแล้วนะครับ เฮ้ยทำไม มันเลือกสถานที่ได้แม่นขนาดนี้วะโอเคตอนนี้เราก็เจอ เหมืองแล้วนะครับผม อ๋อเราเจอเหมืองแล้วเราเจอเหมือง แบบดีเกินนะดวงดีเกินนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะสร้างห้องก่อนนะครับ เราจะสร้างห้องตรงนี้แล้วกัน เพื่อปักไฟไว้ว่านี่คือห้องแรกของเรานะครับนี่คือห้องแรกของเรานะครับ ยังไม่รู้ว่าจะเป็นห้องอะไรนะครับ ปึ๊บขออนุญาตขุดห้องนะครับขอเร่งเวลาในการขุดห้องนี้นะครับผมโอเคครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ได้ขุดห้องนี้เสร็จแล้วนะครับ จริงๆผมกะว่าจะเร่งเวลานะครับแต่ผมกลัวมันจะนานนะครับผมก็เลย ตัดแล้วกันนะครับ โอเคครับตอนนี้เราก็จะสร้างแบบ นี้นะครับ นี่นะครับเราจะทำเป็นบันไดนะครับ ต้องการอีกหนึ่งอัน ปึ๊บ โอเคครับนี่คือบันไดนะครับ ปึ๊บปึ๊บนี่ เราก็จะขุด โต๊ะคราฟแล้วก็มาโต๊ะคราฟไปตรงนี้นะครับ ปึ๊บ โอเคนี่ ห้องนี้นะครับเท่าที่ผมคิดไว้นะครับผมว่าจะทำเป็นจะขุดลึกไปอีกนะครับ จะทำเป็นฟาร์มข้าวนะครับ จะทำเป็นแบบ ที่เก็บข้าวของเรานะครับ โอเคตอนนี้ได้เหล็กมาแล้ว โอเคครับขออนุญาตกินเนื้อนะครับ โอเคปิ้งอีกอันหนึ่งปึ๊บ ตอนนี้เราได้ที่ขุดเหล็กแล้วนะครับ ปึ๊บกระถางนะครับ ปึ๊บ ตอนนี้เราจะไป ตอนนี้เช้าแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็จะไปขุด ดินนะครับขุดดิน เดี๋ยวแม่งมันไม่พอได้ไงวะ ปึ๊บ โอเคเราจะทำที่ขุดดินนะครับสัก2อันนะครับ ปึ๊บนะครับ ตอนนี้ได้หินมาเยอะนะครับ เราจะเก็บหินไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้เรายังไม่ได้ใช้แน่นอน เอาได้เหล็กมาอีก4อันไปเอามาจากตรงไหนวะ เผาดิ รออะไรเลย มีอะไรให้เผาไหม ไม่มีละ โอเค เราจะไปหาเมล็ดข้าวนะครับ แล้วก็ไปขุดดินนะครับ นี่ครับ เราจะขุดแถวบ้านเราแล้วกันนะครับ ขุดดิน ขุดดิน ขอหาเมล็ดข้าวก่อนนะครับ ตอนนี้เลเวลเราก็เลเวล4แล้วนะครับ ตึ๊บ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  โอเคไม่ เดี๋ยวพี่ค่อยหาเมล็ดข้าวแล้วกันนะครับ คราวนี้ขุดดินก่อน ใช้ดินสักประมาณหนึ่งนะครับ แต่ไม่เยอะมากนะครับ ขุดตรงนี้เลยแล้วกัน โอเค เอาไปสัก54ก่อนนะครับตอนนี้ ปึ๊บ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 ขึ้นบ้านนะครับ เข้าบ้านปึ๊บ แล้วก็ลงไปที่ห้องของเรา ไปที่ฟาร์มของเรานะครับ ตรงกลางนี้จะเป็นน้ำนะครับ นี่ทำเป็นแบบนี้เลย นี่นะครับ จริงๆอยากทำให้มันลึกกว่านี้นะครับ แต่ขอเป็น EP หน้าแล้วกันนะครับ ปึ๊บ แล้วก็จะไปเอาถังน้ำนะครับ แล้วก็ไปหาน้ำกันนะครับ ปึ๊บ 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 ไหนเหล็ก โอเค ได้เหล็กมาแล้ว ผมจะขออนุญาตไปหาน้ำนะครับ น้ำอยู่ตรงไหนวะ เจ้าหมู โอเค ตอนนี้เราเจอน้ำละ เราจะลงไปตักน้ำก่อน จริงๆสัก2ถังนี่จะดีมากเลยนะครับ ทำน้ำ unlimit ดีกว่า ดีกว่าต้องวิ่งมาทำอย่างนี้นะ ปึ๊บ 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 โอเค โอเค ไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆ นี่นะครับ เราจะจำบ้านตรงนี้เป็นหลักแล้วกัน เราจะทำน้ำ unlimit ไว้ตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ขุดขอทำดีๆก่อนนะครับ สักครู่ ทำไว้ข้างในนี้แล้วกันปึ๊บ โอเคครับผมเราก็จะวางน้ำไปนะครับ1แล้วเราก็ไปตักอีก1กระถางนะครับไปตักอีก1ครั้ง เราก็จะไม่ต้องวิ่งอีกแล้วนะครับ เพราะเราจะได้น้ำ unlimit แล้วนะครับ ไกลมาก อึ๊บ เราได้แล้ว เราต้องไปตักน้ำเอ้ยตักน้ำบ้าแล้วเหรอ เราก็เอาน้ำไปวางในจุดของตะกี้นะครับแล้วก็จะเป็นน้ำ unlimit เรียบร้อย ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเคตอนนี้เราก็ได้เป็นน้ำ unlimit แล้วนะครับ ปึ๊บ นี่นะครับสามารถใช้ได้แบบไม่จำกัดเลย แล้วก็จะวางอย่างนี้ จริงๆสามารถทำเป็นแท่งยาวได้นะครับแบบทำเป็นแนวตรงนะครับก็สามารถเป็น unlimit ได้เหมือนกันนะครับเนี่ยแบบนี้นะครับปึ๊บ ยังอีกอันนึงอีกอันนึง อีกอันนึง ปึ๊บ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  น่าจะวางตรงไหนวะตรงกลางปะ โอเคนี่เห็นไหม นี่ครับเป็นน้ำ unlimit แล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะทำ เจ้า จอบของเรานั่นเองนะครับ เราก็ใช้จอบนะครับถางถางถางไปเลย ถาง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 ไป ปึ๊บตอนนี้ เนี่ยน้ำก็ซึมเข้าไปในที่ที่เราถางแล้วนะครับ เรามีเมล็ดข้าว3อันนะครับ วางไป เลย3อัน โอเค ตอนนี้เราได้เมล็ดข้าวแล้ว3อันนะครับแล้วเราก็ ส่วนเมล็ดข้าวนะครับผมจะไปหาเพิ่มใน EP หน้านะครับผม ปึ๊บ ขออนุญาตขว้างไข่แล้วกัน ดูซิจะเป็นตัวไหม ไม่เป็น โอเค โอเคครับคุณผู้ชมครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมเล่นแนว hardcore แบบนี้นะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยนะครับไม่ต้องแชร์ก็ได้ครับขอแค่เข้ามาดูแล้วก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพี่นะครับ สำหรับ EP 2นะครับเราจะไปลงเหมืองด้านล่างนะครับแล้วเราก็จะหาเมล็ดข้าวนะครับ ไปลงในห้องของเรานั่นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ